สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการใช้งาน Photoshop สำหรับ Web Developer กันนะครับพอดีว่ามีน้องๆนะครับหลายคนอยากให้ผมสอนนะครับ Photoshop จริงๆผมเคยสอนไว้นานมากแล้วนะครับแต่ว่าอยากจะมาทำเป็นในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะมาบอกเหตุผลด้วยว่าทำไมนักพัฒนาเว็บไซต์นะครับควรที่จะมีทักษะการใช้งาน Photoshop นั่นเองนะครับผม อันดับแรกนะครับทุกคนก็จะต้องมาบอกเหตุผลกันก่อนเลยว่าทำไมเราถึงควรมีทักษะการใช้งาน Photoshop นะครับซึ่ง Photoshop เนี่ยนะครับเป็นโปรแกรมแต่งรูปนะถ้าเกิดว่าให้พูดกันตรงๆก็คือเป็นโปรแกรมสำหรับเอาไว้แต่งรูปแต่งภาพใช่ไหมครับหลายคนก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับแต่ว่า Photoshop เนี่ยในสมัยก่อนนะครับแล้วก็สมัยนี้ก็เช่นกันนะครับเราสามารถที่จะใช้ในการออกแบบเว็บไซต์ได้นะครับซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่างานตัดดีไซน์แล้วก็แปลงไปเป็นหน้าเว็บเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังมีงานตรงนี้อยู่นะครับแล้วสำหรับคนที่ใช้ Photoshop เป็นเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะไปรับงานตัดดีไซน์ไปเป็นหน้าเว็บได้หรือว่าทางศัพท์ในวงการพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเขาจะเรียกว่า PSD to HTML นะครับผมโอเคนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามีอะไรบ้างที่เราควรรู้แล้วก็เครื่องมือต่างๆว่าเราควรใช้อะไรเป็นบ้างนะครับแบบหลักๆเลยนะวิดีโอนี้จะไม่ยืดยาวนะครับเพราะว่าจะเน้นไปที่พื้นฐานสำคัญนะครับที่ทุกคนเนี่ยควรรู้นะครับผมโอเคนะครับก็ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า Photoshop ของผมแล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนว่าผมใช้เป็นของแท้นะครับเสียเป็นรายเดือนนะผมซื้อมาเป็นรายเดือนก็เสียประมาณพันกว่าบาทนะครับแน่นอนว่าสำหรับน้องๆนะครับที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแบบว่ารายได้นะครับแล้วต้องมาเสียรายเดือนอะไรเงี้ยนะครับคือจริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราจะซื้อนะครับเช่าเป็นรายเดือนอ่ะผมเรียกว่าเช่าดีกว่าเพราะว่าโปรแกรมมันต้องเสียเป็นรายเดือนนะครับมันจะเสียตกอยู่ที่เดือนละสามร้อยกว่าบาทนะครับผมซึ่งสามร้อยกว่าบาทเนี่ยจริงๆถามว่ามันก็โอเคนะถ้าเกิดว่าเราใช้แค่โปรแกรมเดียวก็คือ Photoshop นะครับมันจะมี plan ให้เลือกสำหรับอ่าคุณครูหรือว่าอาจารย์แล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับทุกคนสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Adobe ได้นะครับแล้วก็ไปดูว่าราคาแต่ละ plan เนี่ยมันราคายังไงนะครับเนี่ยสำหรับผมก็นี่ฮะจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยมีทุกโปรแกรมเลยเพราะว่าซื้อหมดเลยนะฮะแล้วก็เสียเป็นรายเดือนทุกโปรแกรมก็พันกว่าบาทนะครับใช้ plan เป็นของคุณครูหรือว่าอาจารย์นะครับก็จะได้ส่วนลดอยู่ส่วนลดปีแรกมั้งนะครับปีที่สองก็จะเสียน่าจะเสียเต็มแหละประมาณพันกว่าบาทไม่รู้พันเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับโอเคทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาเรียนรู้กันว่าการใช้งาน Photoshop สำหรับนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเราควรที่จะต้องใช้งานอะไรเป็นบ้างนะครับผมในกรณีของ web Developer นะครับนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนจะไปรับงานนะครับอย่างเช่นงานแปลง ดีไซน์เป็นหน้าเว็บอะที่ผมบอกนะครับ ก็คือ P S D to H T M L นะครับ งานส่วนใหญ่เนี่ยบางทีมันก็จะเป็นไฟล์ .psd นะฮะ ก็คือจะเป็นไฟล์ Photoshop นะครับ ถามว่า Photoshop เนี่ยเป็นโปรแกรมเดียวหรือเปล่าที่เราสามารถใช้งานในการแบบดีไซน์อะไรได้จริงๆก็ไม่นะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ Adobe เอ็กซ์ ดี นะครับ สามารถใช้ Figma อะไรเงี้ยนะครับในการออกแบบเว็บไซต์ได้ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยมันจะมีไม่เยอะเท่ากับ Photoshop ด้วยใช้งานง่ายนะครับ เรียนรู้ง่าย แต่ยังไงก็ตามครับ อยากให้มี skill Photoshop ไว้ เพราะว่ามันจะทำให้ทุกคนเนี่ยทำได้หลายอย่างอ่ะเออไม่ว่าจะแต่งภาพทำอะไรเงี้ยนะครับ โอเคอ่ะทีนี้นะครับมาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนเนี่ยไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ก็คือจะเป็นอ่ะให้ทุกคนพิมพ์มาตามนี้ครับ Web Design P S D นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะหาเว็บนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดนะครับเป็นไฟล์ P S D ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้แล้วกัน Web Template อ่าในส่วนของ P S D freebies dot com นะครับ โอเคก็คลิกเข้ามานะครับอ่านี่ครับก็จะเป็นเว็บไซต์นี้นะฮะซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดเทมเพลตตัวนี้มาได้อ่าเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับอ่า Creative Agency Web Design Free P S D โอเคก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยอ่าเลื่อนลงมาด้านล่างนะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่า unlock and download free P S D นะครับอ่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปไลค์นะครับเพจเขาแล้วกันนะครับ โอเค กดถูกใจไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดาวน์โหลดได้ เพราะว่าเขาล็อกไว้อยู่นะฮะ โอเค เอาได้แล้วนะครับ ปุ่มดาวน์โหลดขึ้นมาแล้ว ผมก็จะกดคลิกดาวน์โหลดเลยนะครับ โอเค ก็รอ สิบ วินะครับตรงนี้ โอเค ดาวน์โหลดมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งระหว่างมันดาวน์โหลดนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ดาวน์โหลดนะครับ ในส่วนของไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะแตกไฟล์ออกมานะครับ อ่ะก็จะได้เป็นโฟลเดอร์นี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ อ่ะทุกคนก็จะเจอนะครับ เป็นไฟล์ อ่า ตามนี้เลยนะครับ โอเค แล้วมาดูที่ตรงนี้ครับ ไฟล์ .psd เห็นไหมนามสกุล .psd ซึ่งไฟล์เนี่ยเราสามารถเปิดด้วย Photoshop ได้นะครับ อ่ะก็เปิด Photoshop ของเราขึ้นมานะครับ อ่ะจริง ๆ ตรงนี้เดี๋ยวผม อ่ะออกไปก่อนนะครับ ซึ่งเวลาที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Photoshop ก็ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้แบบมีงบประมาณที่ต้องไปซื้อโปรแกรมอะไรเงี้ย ผมจริงๆ ผมไม่ค่อยแนะนำของเถื่อนนะ แต่แต่ก่อนผมก็เคยใช้อยู่ แต่ว่าพอเราหาเงินมีรายได้อะไรเงี้ย ก็ควรสนับสนุนของแท้นะครับ แต่ไม่เป็นไรสำหรับการเรียนรู้นะครับ ทุกคนสามารถที่จะไปดาวน์โหลดนะครับ Photoshop นะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชัน ซี ซี อะไรเงี้ยนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเรียนรู้ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดทุกคนมีงานมีรายได้แล้วเนี่ย ก็สนับสนุนของแท้นะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำว่าให้ใช้ของเถื่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อการเรียนรู้ก็หยวนๆนะครับ ตรงนี้อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยลากไฟล์นะครับ .psd เนี่ยเข้ามาได้เลยปึ๊บอ่าลากไฟล์เข้ามานะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมนะครับ เพราะว่าเขามี layer ตรงนี้อยู่นะครับ ที่มันอ่าปิดอยู่นะครับ ก็ตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาสอนคีย์ลัดก่อน คีย์ลัดเนี่ยก็คือทุกคนสามารถกด Option นะ ถ้าใครใช้ Mac โอ เอส นะครับ หรือว่าถ้า Windows เนี่ยก็คือน่าจะเป็น Alternate นะครับ เนี่ย กดแล้วก็ scroll mouse นะครับ มันก็จะเป็นการซูมเข้าซูมออกประมาณนี้นะครับ แล้วก็การ drag ลากแบบนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนกด space bar นะครับ แล้วก็สามารถคลิก drag ลากได้แบบนี้นะครับ อ่า เอาไว้ลากดูอ่าตัวงานของเราได้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้ทุกคนมาดูที่ฝั่งขวาเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของ layer นะนะครับ ก็มันจะมี layer ตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้จะมี layer หลายตัวมากเลย ซึ่งให้ทุกคนกดติ๊กตรงนี้ฮะปึ๊บ อ่า ก็คือเปิดตาขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีลายน้ำตรงนี้ก็คือจะเป็น พี เอส ดี Freebies นะครับ ให้ทุกคนปิดตามัน อ่า คลิกปิดตาไป เห็นป่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่านี่คือจะเป็น template เว็บไซต์ที่เราเนี่ยดาวน์โหลดมานะครับ เป็นดีไซน์ออกแบบใน Photoshop เห็นไหมนะครับ อ่า ไอตรงเนี้ยเขาก็จะมีเห็นป่ะ เส้นเส้นอ่าฟ้าๆเนี่ย หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้คือเส้นไกด์นะนะครับ เส้นไกด์ก็คือในการออกแบบเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องมีอยู่แล้วนะครับ เอาไว้ไกด์เนี่ยเห็นไหมว่าให้คอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยมันอยู่ภายในเส้นไกด์ตรงนี้นะครับ อ่า ไม่ให้มันออกไปเกินเส้นไกด์เห็นไหมเนี่ยทุกคนสังเกตดูว่าคอนเทนต์ทุกตัวเนี่ยนะครับ พวกข้อความข้อมูลอะไรพวกเนี้ยมันก็จะอยู่ภายในเส้นไกด์ตรงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงนะครับในส่วนของการที่เราเนี่ยจะแปลงดีไซน์ไปเป็นเว็บไซต์ก็คือแปลงจากดีไซน์ตรงเนี้ยที่เราออกแบบใน Photoshop เนี่ยไปเป็น HTML CSS นะครับ ตรงนี้เราจะทำยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยพูดง่ายๆก็คือเราก็แค่ไปเซฟรูปภาพนะครับ รูปภาพเนี่ยพวกดีไซน์พวกเนี้ยที่เราออกแบบนะครับ รูปภาพเท่านั้นนะนะครับ นอกนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนได้โดยการใช้ HTML แล้วก็ ซี เอส เอส นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเมนูนะครับในส่วนของข้อมูลตรงนี้ ปุ่มตรงนี้นะครับอะไรเงี้ยเออนะครับเราก็แค่เอาในส่วนของรูปภาพแค่นั้นอ่าอันนี้คือหลักการง่ายๆเลยนะนะครับเนี่ยเอาแค่รูปภาพพอนะครับ นอกนั้นเราก็สามารถใช้อ่า HTML CSS นะครับในการวาง layout ใส่สีอะไรเงี้ยได้นะครับ ทีนี้นะครับในการที่เราจะเซฟรูปภาพอ่ะมันทำยังไงนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ก็จริงๆตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะที่จะพาทุกคนมาฝึกกันนะครับ ก็คืออย่างเช่นผมเนี่ยต้องการเซฟรูปภาพนะครับพ่อหนุ่มคนนี้นะฮะเราสามารถที่จะกดเข้าถึงตัว layer ตัวนี้หรือว่ารูปภาพตัวนี้ได้ โดยการที่ให้ทุกคนเนี่ยกด Command ถ้าใครใช้ Mac โอ เอส นะครับ ถ้าใน Windows น่าจะกด Control นะครับอ่าแล้วทุกคนมาสังเกตตรงนี้ ให้ทุกคนเลือกเป็นเครื่องมือตัวนี้ก่อนนะอ่าก็คือจะเป็น Move Tool นะครับอ่าจะเป็นไอคอนหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เลือกตัวนี้ แล้วลองกด Control หรือว่า Command นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีการติ๊กถูกตัวเนี้ยก็คือเป็น Auto Select ให้ทุกคนเลือกตัวเนี้ยเป็น Layer นะ ก็คือเวลาที่เรามีการกดอ่า Control หรือว่า Command นะครับ แล้วเราคลิกไปที่รูปภาพตรงเนี้ย เห็นป่ะ ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะเลือกมาที่ตัว layer ตัวนี้หรือว่ารูปภาพตัวนี้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ จากนั้นพอเราเลือกมาที่รูปภาพตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ทุกคนนะครับกด alternate ถ้าใน Windows นะครับ ถ้าใน Mac ก็คือกด Option นะครับ ก็กด Option หรือว่า alternate ค้างไว้นะ แล้วก็มากดที่ลูกตานะครับ ตรงนี้ปุ๊บ เห็นป่ะ มันจะทำการปิดตาทุกอย่างยกเว้น layer ตัวนี้ อ่า นะครับ จากนั้นทำไงต่อ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาที่ อ่า ในส่วนของตัว น่าจะเป็นอ่า image นะครับ เมนู image แล้วก็มาที่ตัวนี้ฮะ trim นะครับ กดคลิกไปปุ๊บ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเลือกนะครับ เป็น transparent pixels นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ติ๊กตรงนี้ตามนี้เลย ตามผมเลยนะฮะ จากนั้นให้ทุกคนกดโอเคไปปุ๊บ อ่า อ่า ทุกคนจะเห็นว่ามันจะทำการ trim หรือว่าตัดพื้นที่ว่างนะครับ ให้เหลือแค่ตัวรูปภาพตรงนี้เห็นไหมนะครับ จากนั้นเราก็แค่เซฟรูปภาพแค่นี้เอง อันนี้คือเป็นเทคนิคในการเซฟรูปภาพนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยจะไปรับงานในการทำอ่าดีไซน์แปลงไปเป็นหน้าเว็บอะไรเงี้ยนะครับ โอเค หลังจากที่เรา trim เสร็จแล้วปุ๊บ จากนั้นเนี่ยนะครับก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยอ่ามาทำการกด export นะครับ ตรงนี้ผมก็จะ export ไปเป็น พี เอ็น จี นะครับ หรือเราจะ export ไปเป็นอ่ารูปภาพอื่นๆก็ได้นะนะครับ อย่างเช่นอ่า เจ พี จี JPEG อะไรเงี้ยนะครับ เลือกที่ export as ก็ได้นะครับ อ่า ก็ให้เลือกเป็น เจ พี จี นะนะครับ อ่า ผมลืมไป ถ้าเกิดว่าเป็น อ่า รูปภาพที่มันจะต้องเป็นพื้นหลังโปร่งใสเนี่ย ให้ทุกคนเซฟไปเป็น พี เอ็น จี นะ อ่า ตรงนี้ก็ทุกคนสามารถติ๊กนะครับ อ่า ตามนี้เลย transparency นะครับ ขนาด scale นะครับ อ่า เอาตามนี้แหละนะครับผม โอเค ก็แค่นี้นะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับ กด export ได้เลยปุ๊บนะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ เป็น อ่า pic ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็เลือกที่ที่ทุกคนเนี่ยจะเซฟไปก็ผมจะเซฟไปที่ document นะครับ ก็กดเซฟไปปุ๊บ อ่า แค่นี้เองนะครับ หลังจากกดเซฟไปลองกลับมาดูที่ตัว document ของเรานะครับ โอเคนะครับ อ่า ทุกคนก็จะเห็นว่านี่ฮะ เรามีรูปภาพที่เราเนี่ยเซฟมาแล้วเป็น อ่า พื้นหลังโปร่งใสนะครับ เห็นไหมอ่า นี่ก็คือจะเป็นเทคนิคในการเซฟรูปภาพนะครับ จากนั้นนะครับ หลังจากเราเซฟเสร็จแล้วทำไงต่อ และถ้าเราจะไปเซฟรูปอื่นๆล่ะนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะ ตรงนี้ก็คือมาที่ตรงนี้ฮะ ในส่วนของ history นะครับ ใน Photoshop เนี่ยมันจะมีไอ้ตัวนี้มาให้อยู่แล้วนะครับ ก็สังเกตดูไอคอนประมาณนี้นะ ถ้าใครไม่มีก็มาที่ Windows แล้วก็มาเลือกในส่วนของตัวนี้ฮะ ตัว history ตัวนี้ติ๊กนะครับ อ่า ก็จะปรากฏออกมาตามนี้ ซึ่งเราสามารถเคลื่อนย้ายมันได้นะ เห็นไหมอ่ะ แต่ผมจะเอาไว้ อ่ะ ตามนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็กดมาที่ตัวนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนเนี่ย อ่ะ กลับมานะครับ ย้อนกลับมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ทุกคนสามารถคลิกเองได้เลยนะ อันนี้คือจะเป็น อ่า ประวัติล่าสุดที่เราทำนะครับ เราก็สามารถคลิก อ่า คลิกนะครับ ก็จะย้อนกลับไปนะครับ ดูประวัติย้อนหลังได้ พูดง่ายๆว่าเหมือน อ่า เป็นการใช้ Git นะครับ ใน Photoshop เลยก็คือเนี่ยสามารถดู การกระทำเวอร์ชันต่างๆ ได้เห็นไหมอันนี้คือล่าสุดก็คือหลังจากที่เรา trim นะครับรูปภาพแล้วก็สามารถคลิกย้อนกลับมาได้อ่ะก็ย้อนกลับมาให้เป็นในส่วนของตอนที่เรายังไม่ได้ trim รูปภาพก็เห็นไหมฮะก็จะแสดงหน้าเว็บทั้งหมดมา ทีเนี้ยก็ทำเหมือนขั้นตอนเดิมเลยครับ อย่างเช่นถ้าทุกคนจะอ่าเซฟรูปภาพพื้นหลังตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเป็นแบนเนอร์ตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ก็กด Control หรือว่า Command คลิกไปปุ๊บอ่ะให้มันเลือกที่ layer ตรงนี้เห็นไหม จากนั้นก็กด Alternate หรือว่า Option นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ลูกตาตรงนี้อ่ะแค่นี้นะครับ แล้วก็มาที่ Image เลือกที่ Trim นะครับ โอเค กดโอเคไป อ่า เห็นไหมก็จะได้ลักษณะรูปภาพมาแล้ว สุดท้ายก็แค่ export นะครับ หรือว่า save นะครับ ก็ตรงนี้จะใช้เป็น เจ พี จี แล้วกันนะครับ อ่า เราสามารถเลือก quality ได้นะครับ อ่า ผมจะเลือกเป็นประมาณ ห้า แล้วกัน แล้วก็ export ได้เลย อ่า save ไปที่ document อันนี้ตั้งชื่อว่า banner กด save ไปนะครับ ประมาณนี้ก็กลับมาดูเห็นไหมก็จะได้รูปภาพ banner มาแล้ว สามารถที่จะเอาไปใช้ในการพัฒนาเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ หลังจากที่เราเซฟเสร็จก็เหมือนเดิมครับ มาที่ history นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปอ่าหน้าเว็บแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ โอเคเนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนแค่นี้นะครับในการที่เราจะเซฟรูปภาพใน Photoshop ก็นี่จะเป็นพื้นฐานนะครับทุกคนการใช้งาน Photoshop นะในการที่เราเซฟรูปภาพใน Photoshop ถ้าเกิดว่าทุกคนไปได้งานนะครับออกแบบดีไซน์อะไรเงี้ยแล้วทุกคนต้องการแปลงไปเป็นหน้าเว็บก็ทำวิธีนี้นะครับ หลังจากทุกคนเนี่ยเซฟรูปภาพที่จำเป็นจำเป็นหมดแล้วนะครับอ่าเนี่ยก็มาดูว่าส่วนไหนที่มันเป็นรูปภาพเนี่ยอย่างเช่นนาฬิกานะครับอ่าพื้นหลังตรงนี้ไม่ต้องเซฟก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ ซี เอส เอส ทำได้นะครับอ่ารูปภาพตรงนี้ก็เซฟไป รูปภาพตรงนี้นะครับ รูปภาพตรงนี้รูปภาพ ถ้าเกิดอ่าเป็นไอคอนอย่างเงี้ยจริงๆก็เซฟไปเป็นรูปภาพได้นะ เผื่อใครแบบไม่อยากจะใช้ไอคอนที่อื่นนะครับ ก็เซฟจากรูปภาพตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ อ่าเนี่ยรูปภาพตรงนี้นะครับ โลโก้ตรงนี้นะครับ รูปภาพคนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็เซฟอะไรก็ตามที่เป็นรูปภาพอ่ะผมแนะนำให้เซฟนะ เนี่ยอย่างเช่นไอตัวพื้นหลังตรงนี้เหมือนกันนะไอที่มันเป็นลักษณะของประเทศอะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นจุดๆสีเทาๆเนี่ย ทุกคนก็สามารถเซฟเป็นรูปภาพได้ แล้วก็ไปใช้ในการทำเว็บไซต์นะครับ โอเค นอกนั้นเนี่ย อย่างเช่นสีพื้นหลังอะไรพวกเนี้ยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรูปภาพก็เซฟไปนะครับ อะไรก็ตามเป็นรูปภาพก็เซฟไปนะครับ ยกเว้นปุ่มตัวอักษรสีพื้นหลังอะไรเงี้ย คือเราสามารถที่จะทำได้ด้วย HTML ซี เอส เอส นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้เทคนิคนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไปได้งานอะไรเงี้ยมาอาจจะทำไม่เป็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็นี่คือจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะฮะ ทีนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือการวัดนะฮะ วัดขนาดต่างๆ space อะไรต่างๆ ของตัว element ในหน้าเว็บอะไรเงี้ยนะครับ อย่างเช่นทุกคนเนี่ยอยากจะวัดว่าความสูงนะครับ หรือว่า space จากตัวเนี้ยนะครับ รูปภาพหรือว่าตัวคอนเทนเนอร์เนี่ยมันกว้างขนาดไหน ทุกคนสามารถเลือกมาที่เครื่องมือตัวนี้ได้ครับ ก็คือ rectangular marquee tool นะครับคลิกมา แล้วทุกคนก็สามารถคลิกลากเนี่ยภายในเส้นไกด์ตรงนี้นะ คลิกลากมา เนี่ยเห็นปะทุกคนจะเห็นว่าในการที่เราวัดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวตรงนี้ลากใหม่นะครับ เห็นป่ะ เห็นตัวด้านขวา เห็นไหมฮะ ที่มันมีตัวเลขวิ่งอยู่เนี่ย ตรงนี้แหละคือเป็นหน่วยที่เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเออถ้าเราจะเอาไปทำหน้าเว็บเนี่ย เราควรกำหนดคอนเทนเนอร์มันให้ขนาดเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ หรือเราอาจจะวัด space จากอ่าด้านบนของโลโก้ตรงนี้ฮะ ลงมาจนถึงข้อความตรงนี้ว่าอ่ามันมีความสูงเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะเอาไปกำหนดอ่าใช้เป็น margin top ได้นะครับเนี่ย ก็สูงจากบนลงล่างมาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม พิกเซลอะไรเงี้ย เราก็สามารถวัดได้แบบนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ในการวัด space ขนาดต่างๆนะครับผม โอเค จริงๆ หลักๆ ผมคิดว่าน่าจะมีแค่นี้นะสำหรับการเซฟรูปภาพนะครับ แล้วก็การวัดขนาดนะฮะ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่วัดตรงนี้แล้วมันเป็นหน่วยแบบอื่นนะครับ เราจะเปลี่ยนหน่วยให้เป็นพิกเซลเหมือนผมเนี่ยทำยังไงนะ จริงๆ ทุกคนสามารถมาที่อ่าตรงนี้ครับ preferences นะครับ แล้วก็มาที่ในส่วนของนี่ฮะ units and rulers นะครับ คลิกเข้ามา แล้วให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนนะครับ rulers นะครับ เป็น pixels นะครับ อ่า ตรงนี้เป็น pixels นะครับ screen resolution เป็น pixel แค่นี้นะ จริงๆ นะครับ ก็เปลี่ยน unit ตรงนี้เป็น pixel นะครับ อ่า แล้วกดโอเคไปปุ๊บนะครับ ก็ดูตามผมนะ อ่า หลังจากปรับเสร็จกดโอเคไป เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะวัดขนาดอะไรพวกเนี้ยให้เป็นหน่วยพิกเซลได้แล้วนะครับ เนี่ย เราจะวัดขนาด space อะไรก็สามารถวัดได้เลยนะครับ เนี่ย อย่างเช่นความกว้างของปุ่มอะไรเงี้ยนะครับ space ระหว่างข้อความตรงนี้ถึงนาฬิกาเนี่ยอะไรแบบเนี้ยก็สามารถวัดได้ประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วก็อ่ามีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมลืมไปก็คือจะเป็นการปิดเส้นไกด์ตรงนี้นะครับ ในการที่ทุกคนจะปิดเส้นไกด์เนี่ยก็คือทุกคนสามารถกด Command H หรือว่า Control H ได้เห็นไหมอ่าเผื่อใครแบบอยากรู้นะครับว่าเนี่ยเส้นไกด์มันเออมันบังหูบังตาอะไรเงี้ยก็สามารถ Command H หรือว่า Control H นะครับ อ่านี่นะฮะก็สามารถปิดเส้นไกด์ได้ หรือถ้าทุกคนอยากจะเอาเส้นไกด์ออกมา ทุกคนสามารถกด Command หรือว่า Control R นะครับเนี่ยก็จะมีตัวอ่าลักษณะเหมือนไม้บรรทัดนะครับออกมาเราสามารถกดคลิกลากลงมาแบบนี้เห็นไหมมันก็จะเป็นเส้นไกด์ที่ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการลบเส้นไกด์ออกนะครับ ก็เลือกมาที่ move to นะครับ จากนั้นก็เลื่อนเส้นไกด์ขึ้นไป อ่ะก็จะเป็นการลบทิ้งนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนสีของเส้นไกด์เนี่ย ทุกคนก็สามารถที่จะดับเบิลคลิกได้นะครับ เนี่ย ก็มาเลือกสีได้เลย แต่ว่าผมแนะนำว่าใช้เป็นสีเริ่มต้นนี่แหละดีแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรให้วุ่นวายนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนนี่ฮะจะเป็นพื้นฐานสำคัญหลักๆ เลยนะครับ ที่นักพัฒนาเว็บไซต์ควรรู้นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยได้งานนะครับ หรือจะไปรับงานในการแปลงดีไซน์ไปเป็นหน้าเว็บก็ตามด้วย Photoshop อะไรเงี้ยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็หลักๆจะมีเรื่องของการเซฟรูปภาพนะครับ แล้วก็การวัดขนาด space ต่างๆ ตามนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ